เป็นเนื้อดิบ
มา
มาลองครั้งแรก
ลองครั้งแรก คอหมูย่างสูตรอาม่านะคะทุกคนร้านเลยคอมเมนต์ว่าต้องลอง
โอ้โหโคตรน่ากินเลย
นิ่มนิ่มจริงๆอ่ะนิ่มเลยอ่ะ
อันนี้นิ่มเลยนิ่มดีมาก
กรอบแบบ
แป๊บหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเบอรี่แบร์ครับผมวันนี้ผมก็ Perthpharit นะครับ
แพรวาค่ะ
วันนี้อยู่ที่ร้านอะไรน้องใครปะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Tia Butchery ค่ะ
ซึ่งร้าน Tia Butchery เนี่ยก็จะเป็นร้านเนื้อวากิวของญี่ปุ่นนะครับที่เลี้ยงในไทยจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
อันนี้คือข้าวผัดมันเนื้อนะคะทุกคน น่ากินมากแอบจุกเนื้อ นี่ จริงๆเขามีน้ำปลามาให้ด้วยนะทุกคนแต่ว่า
น้ำพริกน้ำปลา
อันนี้เราจะกินแบบที่ยังไม่ทำอะไรยังไม่ปรุง
เพียวๆ มันประมาณว่าหอมแล้วก็มีพวกเนื้อกลิ่นเนื้อกำลังดีเนื้อนิ่มกำลังพอดีนะ
หอม ใช่มันจะคนละ feel กับ
รอบแล้ว
รอบที่แล้วถ้าทุกคนแบบเคยดูคลิปพวกเราแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ
มันจะกรอบ Table X นะ
ใช่ ตอนที่เราไปกิน Table X มันจะแบบกรอบอะทุกคนข้าวจะกรอบแต่อันนี้คือจะขายแบบหอมกลมกล่อม
หอมเนื้อแล้วมันจะหอมเนื้อใช่
นุ่ม ประมาณเนี้ย
ครับผมมาเรามาอยู่กันที่จาคีรีวากิวแล้วครับผมต้องกินตอนเย็นๆเขาบอกมาอันนี้เป็นซึเกะนะครับเป็นเนื้อดิบนะครับผม
ทำมาจากเนื้อมัญจาคีรีนะคะทุกคน
ซึเกะ ที่มันกินได้เพราะว่าแบบเขาเลี้ยงเองแล้วก็เป็นแบบว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่เลี้ยงที่ไทย
ใช่
ครับผมเลี้ยงด้วยกากเบียร์เนาะ
เขา ใช่ใช้กากเบียร์
เนื้อมันกำลังดีเลยแล้วแบบไม่คาวนะมันไม่เหมือนเนื้อดิบเลยอะมันแบบ
แบบนึงนะทุกคน
คือมันแบบ อร่อย
ส่วนทางเรานั้นไม่เคยกินเนื้อดิบเลยดิบที่ดิบจริงๆอ่ะทุกคน
ใครลองชิมไหม อันนี้คือดิบ
มา
มาลองครั้งแรก
ลองครั้งแรกแต่อันนี้คือเขาปรุงซอสยังโอเค
ปรุงซอสแล้ว ทุกคน
มา
น่าจะไม่รู้สึกถึงความดิบ
รู้สึกเหมือนกินอะไรสักอย่างหนึ่งในร้านอาหารญี่ปุ่นไม่คาวเลย
ไม่คาวใช่
เลย
มันจะ feel เหมือนกินแบบอากามิอะ
เออใช่
อ่ะใช่
ใช่
นั่นแหละคือความตั้งใจจริงๆ
คือแพมไม่เคยกินเนื้อดิบแบบดิบเลยค่ะ
อันนี้ไม่เคยอันนี้ก็ไม่เคย
แล้วแบบพอคิดว่ามันต้องคาวนิดนึงอะ
มีไหม
แต่อันนี้ไม่คาวเลยอะ
อันนี้คืออะไรครับผม
เป็นดอกเกลือจากสมุทรสงครามค่ะ แล้วก็พริกไทยกำปด กัมพูชาพริกไทยที่หอมที่สุดในโลก
ก็คือต้องลองใช่ไหม
ใช่เพราะว่านี่เขาไม่เคยกินลิ้นวัวด้วย
โอ้ไม่เคยกินลิ้นวัว
มาเรามาลองกันนะครับลิ้นวัว มันจะกรุบๆแต่หอมอ่ะเด้งเด้งสู้ฟัน
บีบมะนาวนิดนึงก็คือเมื่อกี้นะคะพี่เขาบอกว่าให้แบบปาดเกลือนิดนึงแล้วก็บีบมะนาวสักนิดนึง
ใช่
ก็แน่นอนว่าลิ้นวัวครั้งแรกนะคะ
พาแพรมากินครั้งแรกหลายอย่างเลยนะตอนนี้
อืมอืมมีความแบบ เออสู้ฟันอร่อย อืมดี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 
เป็นไงลิ้นวัวครั้งแรก happy เย่ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันที่อะไรทั้งแพร
ซุปทัฟเฟิลค่ะซึ่งแพรชอบกินทัฟเฟิลมาก อันนี้ก็ต้องลองนะคะ
ลองนะครับผม ทัฟเฟอร์กลิ่นขึ้นเลย
อืม อืม
ทัฟเฟอร์ทัฟเฟอร์ ดีไหมดีมาก
ดีมาก คือสำหรับคนที่ชอบกินอยู่แล้วก็คือฟิน
คือถ้าชอบแบบทัฟเฟอร์เนี่ยดีมากอันนี้จะฟินมาก
อืมฟินมาก
คือมันทัฟเฟิลเต็มปากเต็มคำเลยมันฟุ้ง
กลิ่นแน่น
ตอนนี้กินหมดยังฟุ้งอยู่เลย
รสแน่น รสอันนี้คนชอบทรัฟเฟิล
ต้องลองนะครับผม
ต้องโดนค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสเต็กเนื้อกันแล้ว
ใช่เราสั่งสเต็กมาทั้งหมด2อย่างนะคะทุกคน
ครับผม มีอันนี้ก็จะเป็น flat iron ซึ่งจะเป็นส่วนใบพายเนาะ
อืม อืมใช่
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น flat flank ที่จะเป็นส่วนท้องซึ่งเนี้ยคนอังกฤษจะชอบ
ใช่
แล้วอันนู้นคน
คนเมกาชอบ
เรามาลองดูกันจะเป็นไง
ว่าเราจะชอบเหมือนประเทศไหนไปกิน
ใช่ กินอันนี้ก็เป็นเนื้อวากิวนะครับผม
อันนี้คือเราจะยังไม่ใส่เกลือยังไม่บีบมะนาวเราจะกินแบบนี้ก่อนนะทุกคน
เกลือ มันนุ่มๆได้เคี้ยว
อืม
เนื้อ
ไม่เหนียวเลย
ไทยไม่เหนียวเนื้อไทยดีนะเนื้อที่แบบญี่ปุ่นที่ไทยมันดีมาก
แปลกอ่ะ อืมโอ้ดีดีดีทุกคนดี
ดี
นิ่มนิ่มจริงๆอ่ะนิ่มเลยอ่ะ
อันนี้นิ่มเลยนิ่มดีมาก
เดี๋ยวนี้ใช่กำลังจะพูดเลยว่านี้เราจะใส่เกลือแล้วก็ใส่มะนาวนะทุกคนแอบบีบตามที่พี่เขาบอกบีบสักสองหยด
ใส่ เกลือ ครับผม
กินจ้ะ
ใส่เกลือกำลังดีเป็นไงใส่มะนาว
อืม ดีแต่ถ้าเราไม่ใส่เราจะได้หอมแบบหอมเนื้อหอมพริกไทย feel เนี้ยแต่ถ้าอันเนี้ยเราก็จะแบบเหมือนรสมันจะชัดขึ้นอ่ะ
สำหรับของเพิร์ดอะ prefer ว่าใส่แค่เกลือ
อ่ะได้ลองใส่แค่เกลือก็ได้
ใช่มันจะหอมมากแบบหอมเลยอะ
อืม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 
มันได้รสชาติเนื้อมากกว่า
อืมอืมอืม
แบบถ้าเป็นมะนาวมันจะแบบกลบไปนิดนึง
อืมอืมอืม
ผมมาลองที่แฟรงก์กันต่อเลย
เออ
มีความยากนะน้อง
น้องไม่มาด้วยอ่ะ
เนี่ยเห็นแล้วว่ามันจะแบบมีมัน
อ่าใช่มันจะมันเยอะกว่าตัวนี้
เยอะกว่าตัวนี้ก็รู้ละทำไมคนอเมริกาถึงชอบ
เพราะ
มัน
อืมอืมอืมละมุนละมุนอ่ะอันเนี้ย
มันมีความละลายมากกว่า
และต่อไปนะคะก็จะเป็นคอหมูย่างสูตรอาม่านะคะทุกคน
ครับ
ทุกคนอาจจะงงว่าสูตรอาม่าคืออะไรคือสูตรอาม่าจริงๆอะทุกคน <laughs> คือไม่
ครับ เป็นสูตรของอาม่าของเจ้าของร้าน
ใช่ร้านเลยคอมเมนต์ว่าต้องลอง
เราต้องลองมา
กินเปล่าก่อนใช่ไหม
มันกรุบมากอ่ะมันเป็นแบบว่าลืมคอหมูย่างที่กินมาเลยอันเนี้ย มันกรุบกรุบกรอบกรอบดี
ดี
สุด
ถ้าสมมุติแบบไม่ต้องจิ้มอ่ะ
ๆไม่ต้องจิ้มเลยได้เลยอันเนี้ย
ก็ได้อ่ะ คือปกติที่ทุกคนแบบกินคอหมูย่างทุกคนต้องแบบเฮ้ยต้องจิ้มอ่ะ
อยากจะบอกนะว่าตอนนี้
อันเนี้ยไม่ต้องจิ้มก็ได้
หลังกล้องเนี่ยกินกันใหญ่นะเนี่ย
อยากจะเห็นตากล้องของพวกเราเหลือเกิน กินอร่อยกว่าพวกเราก็พวกเขาเนี่ยแหละค่ะ ต่อมาเป็นเมนูที่จริงๆเมนูเราต้องหมดแล้วทุกคนแต่ว่าอยู่ๆก็มีคนแบบ request ว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
ลองเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
คือไม่ได้บอกเลยนะว่าใครอ่ะไม่ได้บอกเลยจริงๆ
อาจจะไปหลังกล้องหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
เราอย่าไปโทษคนอื่นเราเลย มา
อ่ะ
อันนี้คือเนื้อตุ๋นเนาะ
เนื้อตุ๋นวากิว
เอาจริงๆคือมันโหน่ากินมาก มันโหเหลืองทองดี มา
มันโถ
อ่ะ
ฮะไม่ขึ้นอีกแล้ว
น้องไม่มามา
อ่ะแกะมันโถหั่นเลยค่ะ
ปึ๊บ โอ้ร้อนเว้ย
ร้อนอยู่เหรอ
นิดนึง
โหโคตรน่ากินนะ
อืม
น่ากินมาก
โหโคตรกรอบอ่ะ
เออจริง มันโถคือมัน กรอบแบบ
แป๊บหนึ่งคัดฮะ
ก็เราขออนุญาตเป็นราดแทนจิ้มแล้วกันนะทุกคน
อืม
มันโถและเนื้อค่ะทุกคน
ครับผม อืม
เนื้อดีอ่ะอันนี้เนื้อดี อันนี้ดี ชอบอ่ะ
เนื้อแบบถ้ากินคู่กับมันโถอะมันดีมากชอบมันโถอะจานเนี้ยเนื้อก็คือเป็นเนื้อตุ๋นที่แบบเป็นเนื้อ
ตุ๋นดีอ่ะ
ดีอร่อย มาแล้วครับผมตอนนี้ก็มาถึงตามธรรมเนียมของพวกเราละ
ใช่เราก็ต้องมาโหวตกันนะคะว่าพวกเราเนี่ยชอบจานไหนมากที่สุดนะคะ
ชอบอะไรมากที่สุด ของผมอะของเพิร์ดอะเพิร์ดชอบจาน flat iron ที่เป็นสเต็ก
อ่า
อ่าอันเนี้ย
ก็คืออันที่
มันเป็นที่ได้เคี้ยวใช่คนอังกฤษชอบ
คนอังกฤษชอบอ่ะถ้าทุกคนจำชื่อไม่ได้ก็คืออันที่คนอังกฤษชอบมันจะอันเป็นอันที่มันน้อยมันน้อยกว่าอีกอันนึง
ชอบนะ น้อยใช่ ใช่ซึ่งเนื้อเนี้ยเขาบอกว่าเขา age มา30วันด้วย
ใช่
แล้วส่วนน้องแพรชอบไหน
แพรชอบข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็จริงๆก็คือชอบทรัฟเฟิลด้วย
ใช่อ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ของเพิร์ลชอบชอบไอ้สเกะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าอืมอืม
เนื้อสเกะ มันไม่คาวเลยมันแบบคล้ายๆอากามิอ่ะอืมดีมาก
อืมใช่ไม่คาวเลยอันนี้ confirm จากคนที่ไม่เคยกินเนื้อดิบ
ใช่ เคยกินนะอ้าวแล้วหลังกล้องอ่ะชอบอะไรกันบ้างบ้างครับ
หลังกล้องชอบอะไรกันบ้างคะ
สเกะดีมากชอบเราไม่เคยกินสเกะที่มันดีอย่างเงี้ยรสชาติดี ชอบมาก
อ๋อชอบกินเนื้อ flank ครับผมส่วน flank นี่แบบรสชาติเอาจะออกแบบเข้มข้นแล้วก็ละลายด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยรสชาติมันได้แล้วไม่คิดว่าเนื้อวากิวแบบเขา age มันด้วยมันละลายด้วยรสชาติเต็มด้วยคือมัน perfect สำหรับผมนะในความคิดนะ
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวทางร้านนะครับเขาบอกมาว่าวันอังคารเขาหยุดนะครับผม
ไม่ต้องมานะคะวันอังคารนะคะมาวันจันทร์วันอะไรก็มานะคะไม่ต้องมาวันอังคารนะคะ
ปี ครับผม แล้วก็ช่วยจองมาล่วงหน้าครับเพราะว่าร้านที่มีไม่เยอะสำหรับวันนี้
ใช่
Perthpharit แล้วก็น้องแพรวา
แพรว่าค่ะ
ขอลาทุกคนไปก่อนคลิปหน้าจะไปกินที่ไหนโปรดติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เอ้ยอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ครับผมอย่าลืมกดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย